ขอสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านครับ เรียนท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี ยะลาและนราธิวาสครับ ท่านประธานชมรมตาดีกา ท่านรองประธาน กรรมการ เลขานุการและเครือข่ายตาดีการะดับอำเภอทั้ง 12 อำเภอ ของจังหวัดปัตตานีที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างจริงใจนะครับที่ได้มีโอกาสมา พบปะ พวกท่านทุกท่านในวันนี้ ทุกท่านเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง ของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นต้นน้ำ ที่จะมีหน้าที่อบรมจริยธรรมศาสนาอิสลาม ตั้งแต่เริ่มแรก ในเรื่องหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลามให้กับเด็กเล็ก ซึ่งเปรียบเสมือนผ้าขาวในโรงเรียนตาดีกา ของสังคมในหมู่บ้าน สำหรับเด็กที่จะมีอายุตั้งแต่ 6 ถึง 12 ปี ให้เป็นมุสลิมที่ดี เป็นคนดีของสังคม เป็นพลเมืองดีของชาติ ฉะนั้นการเป็นครูเป็นเจ๊ครูที่ต้องปูพื้นฐาน ในเรื่องหลักศาสนาอิสลามที่ถูกต้อง อย่างแท้จริง จะต้องเป็นแม่แบบ ที่ดีเพื่อที่เด็กๆจะได้นำสิ่งที่มองเห็น ไปเป็นตัวอย่าง ไปปฏิบัติให้ถูกต้อง ทุกท่านครับการจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อมุ่งหวัง ที่จะให้เกิดการพบปะ พูดคุยทำความรู้จัก สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในขณะเดียวกันกับผมใคร่ขอความร่วมมือ จากทุกท่าน ในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดมายาวนาน สร้างความสูญเสีย ความหวาดระแวงของการดำรงอยู่ในสังคม ของพี่น้องประชาชน ขอให้พวกเรามาช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ให้หมดไป ประชาชน พวกเราจะได้อยู่ ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายอย่างสันติสุข ในส่วนของรัฐบาลและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า จะได้ทุ่มเททรัพยากร กำลังกายกำลังใจกำลังความคิดที่จะยืนยันว่า จะได้ใช้ทรัพยากร จะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่ากับพี่น้องประชาชน ให้ได้มากที่สุด จะยึดถือแนวทางสันติอย่างจริงใจ จะให้ความเคารพต่อพี่น้องประชาชน ให้ความศรัทธาต่อหลักศาสนาของท่านอย่างแท้จริง ก็ผมเรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการปฏิบัติของ ส่วนราชการพี่น้องทหาร ตำรวจและข้าราชการทุกวันนี้เรามีความเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีความแตกแยกในนโยบาย การกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานทุกเรื่อง จะบูรณาการ จะประสานงานกัน เพื่อนำผลการปฏิบัตินั้น ไปสู่พี่น้องประชาชนให้จงได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติในช่วงระยะเวลาต่อไปนี้เราหวังว่าจะได้ลงไปสู่พี่น้องประชาชนที่แท้จริง ทั้งในโรงเรียนในตาดีกา ในหมู่บ้านในมัสยิด ผมกราบเรียนด้วยความจริงใจนะครับ เป็นการ เพิ่มศักยภาพของพื้นที่แล้วก็นำสิ่งที่เคยผ่านมาในอดีตนั้นให้ลบเลือนไป นำสิ่งที่ดีๆ ที่บ้านเรา ยังคงมีไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง การพัฒนาในด้านต่างๆ ทั้งในเรื่องการศึกษา ผมเรียนว่าวันนี้ รัฐมนตรีของกระทรวงศึกษา ลงมาในบ้านเราเดือนละครั้งถึง2 ครั้ง เมื่อคืนยังนอนคุยกับผมอยู่ที่ค่ายสถิตธร คุยกันเรื่องพัฒนาการศึกษาในบ้านเรา ว่าจะทำอย่างไรถึงจะรองรับ เด็กและเยาวชนให้เติบโตอย่างมั่นคง ในความหลากหลายทางศิลปะวัฒนธรรมศาสนา ทำอย่างไรถึงจะพัฒนาเด็กเหล่านั้นให้มีโลกทัศน์ที่กว้างไกล รองรับอาเซียนได้เขาจะมีขีดความสามารถ ไปได้ในทุกภูมิประเทศทุกประเทศทุกศาสนิก เราอยากเห็นลูกหลานเราเป็นอย่างนั้นครับ วันนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้มามีโอกาสพบกันหลังจากทราบว่า นานแล้วที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ไม่ได้มาพบปะกับผู้ท่าน แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากนี้คงจะได้มีโอกาส ได้พบปะ ได้แลกเปลี่ยนได้รับทราบความต้องการความเป็นไปของผู้ท่านในการทำการสอนในตาดีกาที่เราพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแล ตามกำลังความสามารถ และจะได้นำความต้องการของผู้ท่านไปสู่รัฐบาล นะครับ สุดท้ายนี้ ขอองค์อัลเลาะห์ทรงประทานความสุขความสงบให้เกิดแก่ท่าน ประทานความสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่ามีปวิอาญา ไม่ทราบว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
เวลานี้สำนักกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนะครับทั้งตำรวจทั้งอัยการ ได้มีการประชุมกำหนดแนวทางที่จะเร่งรัด ให้ได้เร็วนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้รวดเร็ว เรื่องการประกันตัวเนี่ยจะใช้กฎเกณฑ์ขั้นต่ำสุดของกฎหมายประมาณ 20,000 บาทต่อ1คดี 20,000 บาทต่อ1คดีนะครับซึ่งเดิมอาจจะถึงแสนตอนนี้ ได้มีการพูดคุยกันแล้ว แล้วถ้าเขามีหมายปวิอาญาเนี่ยก็จะดำเนินการไปตามกระบวนการด้วยความรวดเร็วนะครับไม่ชักช้า เพราะเรารู้ปัญหาเรื่องนี้เข้าใจ ปัญหาเรื่องนี้นะครับ